เอ้ย yo what's up สำหรับวันนี้ผม BBQ Gamer ก็จะพาทุกคนนะครับผมไปลุยกันในเกม Unkilled กันอีกครั้งนะครับ และต่อจากในคลิปที่แล้วนะครับ ด่านนี้ก็จะเป็นด่านที่ 36 นะฮะสำหรับภารกิจในด่านนี้นะครับเขาให้เรายิงหัวซอมบี้ทั้งหมด 15 ตัวนะ แล้วก็ให้ยิงซอมบี้ครับ โดยให้เรายิงถังระเบิดเนี่ยฆ่าซอมบี้ให้ตายทั้งหมด 10 ตัวด้วยนะครับจากนั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยนะ บูม สำหรับด่านนี้เขาจะให้เราเล่น sniper อีกแล้วนะฮะ ยิงไปก่อนครับ มันเดินอยู่ 3 ตัวตรงนี้นะ โอ้ หัวกระต่ายครับ หัวกระต่าย เดี๋ยวเราดูก่อนซิมันจะมาตรงไหนเยอะๆ มาตรงนี้ หนีระเบิดไป ตรงนู้นมากัน 3-4 ตัวแล้วฮะ ระเบิดไปอีกลูกนึงครับ
Sweet.
ตายไป7แล้วนะ โดนถังระเบิดนะ เหลืออีก3ตัว ซึ่งเราจะทำได้หรือเปล่า โอ้ฝั่งนี้ยังไม่มาเลยฮะ ยิงตัวนี้ไปก่อน โอ้โห หัวกระต่ายวิ่งเร็วด้วยครับผม หนี3ตัวไปดีนะเดียวอะ ฝั่งซ้ายมาแล้วฮะ ฝั่งซ้ายมาแล้วโดนระเบิดไปเลยพวก โอเค หัวกระต่ายครับ หนียิงหัวไปดิ ถือไม้มาเหรอพวก ฝันไปเถอะว่าจะได้ แอมเพื่อนเราอะ ถังระเบิดไปก่อน โอเค ตอนนี้ภารกิจเราครบเรียบร้อยแล้วนะฮะ ต้องรอเวลาครับ เหลืออีก5วินาที ยิงต่อไปดิ นัดเดียว3ตัวรวดครับผม โอ้ ทีมเสริมของเรามาแล้วนะฮะ โอเค ช่างไฟก็โบกมือบ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่ด่านหน้านะ มาลุยกันต่อในด่านที่ 37 นะครับ ด่านนี้เขาให้เราใช้อาวุธโจมตีระยะใกล้นะฮะ ผมเอาขวานมานะ ให้โจมตีซอมบี้ทั้งหมด 20 ตัวครับ นี่ แล้วก็ ฆ่าซอมบี้ทั้งหมดโดยใช้ทั้งขวานแล้วก็ปืนนะฮะ
That looked like it hurt.
30 ตัวครับผม เฮ้ย มันมาข้างหลังว่ะ โอ้โห เพื่อนเราก็คอยสนับสนุนอยู่นะครับ ไม่ต้องกลัว ลุยเลย ตามสบาย นี่ได้บูปินมาอีกอันหนึ่ง
Oh, shit.
โอ้โห บอสมา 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 ยิงก่อน ยิงก่อน ไอตัวระเบิด หนี ระเบิดไปดิ บูซ่า สับหัวไปฮะ หัวกระต่าย กระต่ายน้อย เฮ้ย เพื่อนเรามาเบียดทำไมตรงนี้เนี่ย เราจะใช้มีดโจมตีหน่อย ไม่ใช่มีดตีขวานนะฮะ หัวกระต่ายมาอีกแล้วครับโอ้โหเพื่อนเรายิงหมดเลยอ่ะ ครบเรียบร้อยนะครับตอนนี้ คิวซอมบี้ไปทั้งหมด30ตัว รอเวลาครับ10วิสุดท้าย สับไปฮะสับรัวๆนั่นไง เราบอกแล้วไม่ฟังเนี่ยฮะ โอ้โหโดนโจมตีด้วยเมื่อกี้นะฮะ มาครับลุยกันต่อในด่านที่38ครับด่านนี้เขาให้เราคิวซอมบี้ทั้งหมด35ตัวนะฮะ เอาผมได้ไอเทมซอมบี้หัวโตด้วยกระต่ายหัวโตครับ โอ้โหมันมีบอสมาด้วยว่ะ เฮ้ยมาเร็วจังว่ะ แล้วก็ด่านนี้ครับมันให้เราเก็บถังน้ำมันด้วยนะฮะ เมื่อกี้ผมเล่นไปรอบนึงแล้วแหละไม่ผ่านนะ คือผมไม่ได้เก็บถังน้ำมันอ่ะก็มาเก็บตอนท้ายครับเวลามันหมดซะก่อนนะฮะ อันนี้เราจะยิงไปด้วยพร้อมกับเก็บถังน้ำมันไปด้วยครับ ได้ไปแล้ว1ถังนะฮะ โอ้โห sheriff หัวโต sheriff หัวโตครับ หัวโตพุงโลก้นปอดตายไปดิครับ ถีบหน้าไป นี่ หัวโตขนาดนี้ถีบหัวไม่โดนก็บ้าแล้วฮะ จัดไป โอ้โหซอมบี้หัวโตฮะกระต่ายน้อยหัวโต นี่จัดไปฮะ ไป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  นี่จัดการฮะ ตอนนี้เราคิวไป20ตัวแล้วแป๊บเดียวเองนะ เอาปืนกลมาดีกว่า นี่จัดการไปฮะ ยิงไปเรื่อยๆครับเข้ามาเลยพวก ผมอยากถีบไอ้น้องกระต่ายหัวโตนี่จังเลยว่ะ จะมีโอกาสได้ถีบสักทีไหมเนี่ย จะมีโอกาสได้ถีบสักทีปะเนี่ย ลิ้นพันนะ โหเล่นเยอะๆเนี่ยลิ้นพันนะ ไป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  ทิ้งระเบิดไปก่อนโอเค เข้าไปเลย เรียบร้อยครับผมจบด่านไปนะฮะ โอเคเข้าสู่ด่านที่39แล้วครับด่านนี้เขาให้เราโจมตีเป้าหมาย6อันนะฮะ เป้าหมายก็เป็นถังระเบิดนี่เองนึกว่าเป็นอะไรนะครับแล้วก็ฆ่าซอมบี้ทั้งหมด45ตัวครับผม ไปตอนนี้เราอยู่บนรถถังรถจิ๊บนะฮะ โอ้ถังระเบิด ถังระเบิดจัดการไปครับ ยิงอันนี้ได้เปล่ายิงไม่ได้นะฮะ เพื่อนเราจะไปลุยแล้วเหรอ บูม นี่จัดการไป ได้ลูกบาศก์มานะครับเมื่อกี้นะ ซอมบี้หัวโตทั้งหลายเข้ามาเลย เฮ้ยมีบอสมาว่ะ ไอ้บอสที่มันปล่อยพลังไอ้นั่นน่ะขึ้นเสียงนะฮะยิงไปครับจัดการ Hell yes ยิงกันรัวๆ reload แป๊บหนึ่ง โอเคเพื่อนเราเข้าไปเปิด ประตูเปิด
One size fits all.
รั้วให้เราแล้วนะฮะ มาพวกเราไปลุยกันต่อเลย
Suck on that.
reload ก่อน เพื่อนเราขึ้นรถมาแล้วครับ เหลือถังน้ำมันถังระเบิดเนี่ยอีก2ถังนะฮะ อยู่ตรงไหนเอ่ย นั่นไง ยิงไปดิ ถังนู้นมีหรือเปล่า อีกถังนึงโอเคครบครับ จัดการไปจัดการไป แล้วมันให้ยิงไอ้นี้ฮะสวิตช์นะ แล้วเมื่อกี้เพื่อนเรามันไปแกะ ไปถอดรหัสนะ แล้วที่จริงมันยิงพังได้นี่หว่ารั้วก็เปิดนะ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เข้าสู่ด่านที่ 40 กันแล้วครับ ด่านนี้ให้เรายิงถังระเบิดให้ซอมบี้มันตายทั้งหมด 10 ตัวนะฮะ ไอตัวอ้วนนี้มาเลยเหรอ โอ้โห นี่ฮะถังระเบิด จัดไปดิ จัดไปดิ ซอมบี้มันหายหัวโตแล้วเหรอ
<laughs> Keep 'em coming.
Keep it coming เดี๋ยวผมจะล่อมันก่อน
Excellent.
ล่อมันมาตรงนี้ก่อน แล้วก็ยิงถังระเบิด โอ้โห ไม่โดนว่ะ
Blast off.
เฮ้ย ระยะมันใกล้อ่ะ ระยะมันใกล้นะครับ มา โอ้ถังฝั่งนู้นก็มีนี่ว่ะ เดี๋ยวผมต้องล่อมันมาอีก5ตัวนะ มาตรงนี้ มาตรงนี้พวก มานี่เลยพวก เฮ้ย เร็วๆพวก น่าจะได้กลายเป็นบาร์บีคิวกันแล้ว โอเคเรียบร้อยครับ ระเบิดถังไปเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ก็เหลือแต่
Nice to slice you.
ซอมบี้อีก3ตัว แล้วก็เวลาอีก30วิ ตัวสุดท้ายอัดลูกซองไป อัดไปดี น้องกระต่าย หัวแตกไปดีครับ โอเคครับ สำหรับด่านที่ 41 ให้เราคิวซอมบี้ด้วยอาวุธโจมตีระยะสั้นนะครับ 25 ตัว แล้วเราต้องรักษาชีวิตเพื่อนของเราด้วยครับ อย่าให้ซอมบี้จัดการเพื่อนเราได้นะฮะ
Hell yes.
นี่ ยิงหัวน้องตายบึ้มก่อน ตายบึ้ม
Bullseye!
บูสาย ตายบึ้มครับหัวแตก เข้ามา
Sweet.
อ้าว แล้วมันโจมตีเพื่อนเรามันมาเมื่อไหร่วะเนี่ย
Nope.
ผมยังไม่ทันเห็นเลยวะ
Oh shit.
อ้าวบอสมา เชอรีฟมาอีกแล้วเหรอ เชอรีฟ ทำไมนายต้องมาหาเราด้วยเนี่ย เฮ้ยรู้สึกว่าภาคหลังเนี่ยเราจะเจอบ่อยนะ อ่ะได้บูปินมาครับ โอเคตอนนี้เพื่อนของเราเลือดก็ restore กลับมาแล้วนะฮะ เต็มหลอดเหมือนเดิม หลบไว้พวกโหหัวล้านเลยเนี่ย
Excellent.
หัวเหม่งจังเลยนายเนี่ย โอ้โหมากันแล้วครับ ยิงไปยิงอัดประตูไปเลย
Ooh, dodge that!
โอ้โหตายบึ้ม มาตายบึ้มมา
One slice fits all.
ยิงไปดิยิงไปดิ รัวๆเข้าไป มาครับผมจะยิงไอ้ถังดับเพลิงเนี่ย บึ้มกลายเป็นโกโก้ครันนะครับ โอเคเพื่อนเราอยู่ตรงนี้นะฮะหลบอยู่ เฮ้ยแล้วใครยิงอยู่ตรงนี้วะเนี่ยอ๋อมีทหารอยู่ฮะ ตายบึ้มมาอีกแล้วนี่หัวแตกไปดิ ไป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 พวก ตรงนี้ใส่คีย์การ์ดได้เปล่า ใส่ไม่ได้เหรอ เฮ้ยเพื่อนอย่าวิ่งเร็วนักสิรอด้วยโอเคนึกว่าจะไปไหนนะครับวิ่งนำไปก่อนแล้วก็โบกมือบ๊ายบายนะฮะและพบกันใหม่คลิปหน้าอะไรประมาณนี้ไม่ใช่คลิปหน้าสิพบกันใหม่ด่านหน้านะครับลุยกันต่อถึงไหนละด่าน42ใช่ไหม ด่านนี้คือให้เรากำจัดซอมบี้นะครับผมโดยการยิงหัวหรือว่าแขนนะฮะ20 ตัว
Hell yes!
รักษาเลือดของเพื่อนเราครับให้เต็มนะ โอ้โหฉลับกำแพงอ่ะยิงไม่โดนฮะ พลาดได้ไงเนี่ย หัวแตกไปสิตายบึ้ม ตายบึ้มแล้วมันขึ้นไปแล้วจะไปไหนพวก แหมนายปีนเก่งจังเลยเนี่ย นายเป็นซอมบี้พันธุ์อะไรเนี่ย หัวแตกไปดีครับปีนอย่างนี้ นี่กระสุนเราใส่โค้งได้ฮะ จัดไปแล้วตรงนู้นครับ2ตัว รวบ2ได้ไหมไม่ได้ครับรวบ2แล้วโอ้โห หัวมาโดนพอดีเลยฮะ ยิงปืนนัดเดียวโดนหัว2ตัวตายบึ้มฮะ โอ้โหตายบึ้มมา2ตัวเลย เฮ้ยข้างบนมันกำลังจะปีนครับ หนีเอาไปก่อน อย่าเพิ่งปีน เอาไปพวกเอากระสุนไปกินกระสุนโค้งอะฮะ ตายบึ้มนี่โอ้โหตัวนี้มันก้มก่อนครับ หัว2ตัวไปดิ จัดไปครับตอนนี้เหลืออีก10กว่าวินาทีแล้วนะ รีโหลดกระสุนอยู่พวกแล้วทำไมมันต้องปีนมาอย่างนี้ด้วยเนี่ย เพื่อนเราทหารคุ้มกันไม่ดีเลยว่ะกระสุนนายเบามากนายไปอัปเกรดปืนมาก่อน นายจะได้ยิงแรงๆเหมือนเรา น้องตายบึ้มหัวแตกไปดิครับโอ้โหขึ้นไปแล้ว กระโดดลงเลยเหรอ นี่ถือไม้มาด้วยครับ จัดไปแล้วอีกตัวหนึ่ง นี่1นาที1วินาทีซ้ายโอเคเรียบร้อย โบกมืออีกแล้วนะครับ พบกันใหม่ด่านหน้านะพวกจะรีบไปคลิปหน้านะฮะเพราะว่าเรายังเล่นไม่ได้ครบ10ด่านเลยนะ สำหรับในด่านที่43ครับเรามาตั้งป้อมบนรถอีกแล้วนะครับ ต้องคิวซอมบี้ทั้งหมด75ตัวนะฮะ แล้วก็ทำสกอร์ multi-kill ครับยิงทะลุไปนะฮะให้ได้20สกอร์ครับ จัดไปดิ จัดไปดิ reload แป๊บนึง ด่านนี้เขาไม่ได้บอกนะฮะว่าต้องรักษาชีวิตเพื่อนเราให้เลือดเหลือเท่าไหร่นะฮะ แสดงว่ายิงกันได้รัวๆยาวๆครับ ไปต่อครับ สงสัยรถมันมีพื้นที่ไม่พอนะฮะ ก็เลยต้องให้ทหารเพื่อนของเรานะครับไปคอยคุ้มกัน ไม่ใช่สิ
I like this.
ต้องให้เพื่อนทหารของเราเนี่ยลงไปเดินลาดตระเวนข้างล่างนะฮะโอ้โหเยอะว่ะ เฮ้ยมาทั้งหน้าทั้งหลังเลยว่ะ ไหวปะเนี่ย โดนไปแล้วครับเพื่อนเรานะ ดีโหลดก่อนพวก อดทนไว้นะอย่าเพิ่งตาย
Huh, nice to slice you.
ไปต่อครับ โอ้โหตอนนี้สกอร์ multi-kill ผมได้แค่8เองอะ มาดิ มาดิก็มาดิก็มาดิ น้องต่าย
<laughs> Keep 'em coming.
บึ้มเต็มเลย หัวกระต่ายมากันเต็ม10แล้ว ยิงระเบิดไปก่อนหนีจัดไปครับ
Zombie puree, mighty fine.
ซอมบี้ killer มาดิฟานมาดิฟายมาดิฟายซอมบี้
Who's next?
โอ้โหมันไม่ครบว่ะเล่นยากจังเลยเนี่ย kill ก็ไม่ครบนะครับระเบิด multi-kill ก็ไม่ครบโอ้โห โอเคในด่านที่43นะครับได้ไปดาวเดียวเองนะเดี๋ยวผมค่อยไปตามเก็บดาวทีหลังนะฮะรู้สึกว่ามันจะเล่นยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้องทำสกอร์ multi-kill อะฮะ20 ครั้งแล้วก็ kill ซอมบี้ถึง75 ตัวด้วยนะครับต่อกันที่ด่าน44เลยครับด่านนี้จะให้เราใช้อาวุธสั้นนะครับผมก็เป็นมีดพวกขวานอะไรพวกนี้นะฮะโจมตีซอมบี้ทั้งหมด11 ตัวภายในเวลา1นาที45 วินาทีนะฮะ ลุยกันต่อเลยโอเคครับผมเปลี่ยนเป็นขวานก่อน มันต่อจากด่านที่แล้วเลยนะฮะ เพื่อนเราก็เข้าไปในป้อมข้างในแล้วนะ มันให้เก็บพวก ไอ้นี้ด้วยวัสดุขวดน้ำอะไรเนี่ย ก็โจมตีไปนี่สับไปดี ซอมบี้มาดีครับ อ่ะพังตู้ด้วยครับ เก็บวัสดุมา โอ้โหมันจะเข้ามาหวดผมว่ะ น้องต่ายบึ้มฮะ ไปข้างล่างนี้น่าจะมีอีก เพียบเลยครับ เก็บไป ถือไม้มาด้วยเหรอครับ จัดไปดีน้องตายบึ้มหัวแตกไปดีฮะ ตัวนั้นมันหวดผม พลาดว่ะ
I'll end you.
รู้สึกว่าในด่านหลังๆเนี่ยอาวุธของเราจะโจมตีเบาลงนะครับ ถ้าอย่างนี้ผมก็ต้องไป ยังไงอะ อัปเกรดกันดิ นี่จัดไป
Damn, that sucker's big.
เจ มบอสมาอีกแล้วครับตัวอะไรเอ่ย วัสดุเหลืออีก3ชิ้นครับอยู่ตรงไหน เฮ้ย ตัวอ้วนอีกแล้วตัวระเบิดมาอีกแล้วครับจัดการไป ข้างหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าทีไปก่อน ระเบิดไปดิโอเค สวยงามครับเหลืออีก20วิ นี่จัดการไปฮะ ครบหรือยังครบแล้วนะครับผมโอเคด่านนี้ก็ผ่านค่อนข้างที่จะง่ายอยู่นะไม่ยากเกินไปนะฮะ ลุยต่อในด่าน45เลยนะครับ เขาให้เราผ่านด่านนี้โดยมีเลือด100หรือว่ามากกว่านั้นนะฮะ
Bullseye!
และด่านนี้มันเป็นรูปหัวกะโหลกนะครับมันมีบอสด้วยนะฮะ จัดไปครับ นี่ มันให้เรามายึดจุดตรงนี้
Killed ya!
จัดไป น้องต่ายบึ้ม ใจเย็นๆพวก โหได้ลูกบาศก์มาฮะ
Nice.
nice มันมาทุกทิศทางเลยเนี่ย ด้านหลังก็มา
All done.
ข้างหลังนี้มาหรือเปล่าไม่มาฮะ เพราะว่าข้างหลังมันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นรั้วนะครับ จัดไปดิ ผมเอา AK ยิงหัวก่อน จัดไป ยึดกันต่อ ระเบิดไปดิ เฮ้ยมาใกล้ๆว่ะ บอสตัวขึ้นเสียงมาอีกแล้วครับ ใส่ชุดนักวิทยาศาสตร์มาเลยนะดูดิโอ้โห
You want some of this?
You are some of this นี่ระเบิดไปก่อน โอ้โหตัวใหญ่ฮะตัวนี้ตัวใหญ่นะ เฮ้ย ไหวปะเนี่ย สงสัยผมต้องใช้ missile แล้วล่ะ เฮ้ยผมขอขึ้นไปก่อนวะ ขึ้นไปก่อนโอเคเราได้เปรียบอยู่ตรงนี้นะ มันระเบิดขึ้นเสียงนะฮะ ไม่โดนหรอกพวกมาดิมาดิ ตามมาพวก ยิงไป ยิงไปจะตายแล้วเนี่ย อีกนิดเดียวครับ8วินาทียิงหัวฮะเล็งหัว นิดเดียวพวกนิดเดียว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  โอ้โหทันหรือเปล่าเนี่ย0
Welcome to hell.
วิพอดีทันไหม ทันไหมฮอมารับเราแล้วนะครับผม มาช้าจังเลยเนี่ยบอสมันไล่หวดเราอยู่เมื่อกี้เนี่ย ผ่านหรือเปล่าวะ รอลุ้นกันนะโอ้โหผ่านพอดีเฉียดฉิวนะครับ แม่สุดยอดจริงๆเกมนี้นะฮะใจหายใจคว่ำเรียบร้อยครับเก็บสกอร์3ดาวไปได้นะครับโอเคก็คิวบอสไปได้เรียบร้อยในด่าน45เมื่อกี้นะฮะตอนนี้มันเหลือด่าน43อ่ะเดี๋ยวผมค่อยไปเล่นย้อนหลังเอานะฮะแล้วก็เราเปิด tier ที่4เรียบร้อยนะครับคลิปนี้นะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับยังไงก็ค่อยมารับชมกันต่อในคลิปถัดไปนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ ครับ